สวัสดีค่ะ พบกับเฟย์อีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นที่จะเข้าไปชมคลิปนะคะ ไส้ในวันนี้นะคะ สับตะไคร้กดกระดิ่งให้เฟย์นิดหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะ หัวข้อของเราคือ สิบเหตุผลว่าทำไมคนยุคใหม่ถึงโสด เรามาฟังกันเลยค่ะ มีอยู่สิบเหตุผล อ่ะ เหตุผลที่หนึ่ง สำรวจตัวเองกันนะ มาตรฐานสูงหรือเปล่า เลือกเยอะหรือเปล่าฮะ หรือยังไงนะคะ ยุคใหม่เนาะ หนึ่ง หนึ่งไปแล้ว สอง กลัวโดนปฏิเสธใช่ไหม กลัวโดนปฏิเสธใช่ไหม ก็เลยชิงไม่มีใครซะเลย ถูกไหม อันนี้เหตุผลที่สองทุกคน อ่ะ อีกเหตุผลหนึ่ง อยากมีแฟนนะ แต่ไม่มีใครเอา What the fuck จริงเหรอ อ่ะ ต่อมาเหตุผลที่สี่ แสดงออกมากไปหรือเปล่า ชอบโพสต์ลอยๆ โสดค่ะ จีบด้วยค่ะ โสดค่ะ ไม่มีคนคุยค่ะ แสดงออกไป ไม่มีใครกล้าเข้าหาเลย เห็นไหม อย่านะ อ่า เหตุผลที่ห้านะคะ ฝันอยากมีแฟนเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายหรือเปล่า มาตรฐานสูงแล้วยังฝันอีกว่าเธอคนนั้นที่เข้ามาในชีวิตฉันจะต้องเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายเท่านั้น <sighs> เลยทำให้เราไม่มีแฟนสักทีนะ ต่อมายังฝันถึงแฟนเก่าอยู่บ่อยๆหรือเปล่า ลืมคนเก่ายังไม่ได้นั่นเองนะ อ่ะ ลองถามตัวเองดูนะ เหตุผลนี้หรือเปล่า ขี้อายค่ะ ไม่กล้าแสดงความรัก ขี้อายยุ่มยุ่มยิ้มยิ้ม โอ้ยเขาไม่จีบก็ไม่เป็นไร ไม่จีบก็อยู่เป็นโสดแบบนี้แหละ ก็เลยอยู่เป็นโสดขึ้นคานอย่างนี้จ้ะเธอ <sighs> กลัวการผูกมัด Oh my god เออ เฟย์ก็เป็นเหมือนกัน กลัวการผูกมัด จริงๆ อันนี้เรื่องจริงนะ กลัวการผูกมัด อืม จริงๆเราคนหนึ่ง คือเราไม่รู้ว่าคือวันนี้เรายังอิสระยังใช้ชีวิตมีความสุข ยังจะอยากจะไปไหนก็ไป อยากจะไปเที่ยวก็ไป อยากจะไปกับเพื่อนก็ไป ไม่ต้องรายงานใคร ไม่ต้องอะไรทั้งนั้น ไม่ต้องเกรงใจใคร อยากไปไหนก็ไป แล้วอยู่ๆวันหนึ่งถ้าเรามีแฟน ต้องอยู่กับแฟน มีคนมานอนข้างๆ เธอจะกินอะไรดีอ่ะ นู่นนี่ โอ้ย อีแม่ แค่คิดก็อึดอัดแล้วงี้ เป็นไปได้นะ เธอ อ่ะ เหตุผลต่อมารักอิสระมาก เออ มันก็จะมีบางคนนะที่แบบรักอิสระอยากจะไปไหนก็ไป อันนี้เป็นเหตุอีกเหตุผลเนี่ย อีกเหตุผลหนึ่งนะอ่ะ อันนี้เป็นเหตุผลที่เก้ารักอิสระ ต่อมากลัวตารางชีวิตประจำวันเปลี่ยนไปนี่ไง กลัวตารางชีวิตเปลี่ยนไปไงอย่างเช่น ตื่นขึ้นมาอาบน้ำแปรงฟันไปทำงานกินข้าวกลางวัน กลับมาไปเล่นยิม ขึ้นมาห้องอยากกินข้าวข้าวข้าวกะเพราที่เซเว่นเดินไปกินเบียร์หนึ่งกระป๋องหิ้วมากินเสร็จเสร็จสับอยู่ๆวันนึงต้องมานั่งดูแลใคร ยิมก็ไม่ได้ไปเข้าแฟนต้องไปรับที่ที่ทำงานหรือต้องไปรับแฟนที่ทำงานโอ้ my god ตารางชีวิตเปลี่ยนไป เออมันก็จะเป็นไปได้นะทุกคน อ่า มีมีมี มีคำมีบทความบทความหนึ่งที่เขาเขียนไว้นะ ไม่มีคู่ก็แค่ “เหงา” ไม่มีเขาเราก็แค่ “โสด” นั่นเอง อย่าไปกลัวความโสดค่ะทุกคน วันนี้เฟยก็มีสิบเคล็ดลับนะคะไม่ใช่สิบเคล็ดค่ะสิบ สิบข้อเหตุผลว่าทำไมเราถึงยังโสดนะวันนี้นะคะมันเป็นสิบเหตุผลที่แบบ คนโสดส่วนใหญ่ที่ยังโสดอยู่อีกข้อหนึ่งขอเสริมนิดนึงก็คือ แอบรักคนที่มีเจ้าของแล้ว ข้อที่สิบเอ็ด ปัญหาเนี้ย ไม่ดีนะทุกคน ก็เลยอยู่เป็นโสดเนี่ยจ้าสาวๆสาวๆหนุ่มๆก็เหอะเนาะแอบรักคนมีเจ้าของนั่นเองนะคะโอเค ขอบคุณนะคะที่ดูคลิปจนจบนะคะอย่าลืม subscribe กดกระดิ่งให้แม่ด้วยนะคะโอเคขอบคุณที่ติดตามนะคะ บายขอบคุณค่ะ